ฮัลโหล สวัสดีนะครับผมทุกคน Good morning ตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับ ซึ่งเราก็จะเดินทางไปออกกำลังกายไปฟิตเนสนะครับ แล้วก็ฟิตเนสเสร็จเราก็จะไปอาบน้ำนะครับ นี่เลย Good morning เช้าที่สดใสวันจันทร์ทำงานวันแรกหลังสงกรานต์นะครับ เราก็จะข้ามมารอรถเมล์เราจะไปยิมเช้านะครับทุกคน ไปยิมด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคน Good morning นะครับ วันนี้นะครับก็มายิมเช้านะครับทุกคน วันนี้ก็มาถึงยิมประมาณแบบว่าเจ็ดโมงยี่สิบอะทุกคน แต่ว่าเจ็ดโมงสี่สิบห้าเนี่ยต้องอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานแล้วนะครับ ก็ตอนเช้าวันนี้ได้ออกกำลังกายแค่สองเครื่องนะครับ แล้วก็ประมาณแบบสิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ เราก็ต้องขึ้นมาอาบน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาออกตอนเย็นด้วยนะครับ เพราะว่าออกน้อยไปนะครับ เพราะว่าเออช่วงนี้คือมันเป็นฤดูร้อนนะครับ แบบว่าออกไม่ออกเราก็มาก่อนนะครับ เพราะว่าเราอยาก เราอยากมาอาบน้ำที่ยิมแล้วก็ไปทำงานเลยนะครับผม แล้วก็ออกกำลังกายเสร็จนะครับ เราก็ต้องไปหาข้าวกินนะครับ แล้วก็ชงเวกินนะครับ เพื่อที่จะให้พลังงานมันเพิ่มมากขึ้นนะครับผม นี่นะครับสำหรับยิมเช้าของเราก็คือแบบล็อกเกอร์นี่คือเป็นแบบส่วนตัวของเราเลยนะครับ แทบจะไม่มีคนนะครับ แล้วก็มันก็จะมีปะปายมานิดนึงครับ แต่ว่าคนก็จะไม่เยอะนะครับ พวกเครื่อง machine อะไรแบบเนี้ยก็สามารถเล่นได้ free time เลยนะครับ ฟรีเลย ไม่มีแบบว่าคนมาต่อแถวรอนะครับ เนี่ยก็เป็นล็อกเกอร์ของเราเลยนะครับ